บทที่ 3055 ดาบศักดิ์สิทธิ์ยอมรับเจ้าของ เมื่อเจ้าสำนักฟ้าดินคุกเข่าลงทุกคนก็ประหลาดใจทันใด ในเวลานี้เมื่อพวกเขาเห็นบางสิ่งที่แข็งตัวอยู่ในสนาม พวกเขาก็เข้าใจทันทีว่าทำไมเจ้าสำนักจึงต้องคุกเข่าลง เพราะในชั้นน้ำแข็งนั่นมีมังกรทองตัวเล็กอยู่จริงๆ แม้ว่าพวกเขาจะมีระดับวิถีบูที่สูงกว่าเทียนอ้าว แต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน โดยไม่คาดคิดสัตว์ในตำนานก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาในเวลานี้ ทันใดนั้นฟ้าร้องและฟ้าผ่าบนท้องฟ้าก็รุนแรงยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ตกลงบนมังกรทองตัวเล็กๆในน้ำแข็ง หลังจากนั้นไม่นานฟ้าร้องและฟ้าผ่าก็หยุดลง ท้องฟ้ากลับมาสดใสอีกครั้งแต่ไม่นานนักก็เกิดคลื่นความร้อนจัดทุกคนเหงื่อออกมากจากความร้อนแต่พวกเขายังคงยืนกรานที่จะคุกเข่าลงบนพื้นและไม่กล้าลุกขึ้น มีความเกรงกลัวในสายตาของทุกคน หลังจากอากาศร้อนก็มีลมแรงและฝนตกหนักในที่สุดท้องฟ้าและโลกก็เปลี่ยนไป หิมะและลูกเห็บเริ่มมาแทน เจ้าสำนักฟ้าดินไม่อยากจะเชื่อและแอบอุทานในใจ แน่นอนมันเป็นการกลับชาติมาเกิดของมังกรจริงๆ ฟ้าร้องในฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนที่ร้อนระอุฝนในฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวที่หนาวเย็นล้วนเหมือนกับฉากต่างๆที่บันทึกไว้ในหนังสือโบราณ นี่คือฉากในสำนักฟ้าดิน ส่วนในถ้ำนั้นในโลกใหม่นิมิตของสวรรค์และโลกที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เกือบจะเหมือนกันทุกประการ เมื่อใดก็ตามที่นิมิตเกิดขึ้นจะมีสาวกบางคนที่มีระดับวิถีบูต่ำกว่าก็ไม่สามารถทนต่อสภาพอากาศที่เลวร้ายอันน่าสะพรึงกลัวได้และเป็นลมล้มลงพื้นโดยตรง เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบก็มีเสียงดังอีกครั้ง ผนึกน้ำแข็งที่ผนึกมังกรทองตัวน้อยแตกสลายในทันที และความกดดันอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งออกมาจากมัน พื้นดินของสำนักฟ้าดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง อาคารเล็กๆบางหลังพังทลายลงในจุดนั้นและทุกคนที่อยู่บนพื้นก็ถูกกระแทกกระเด็นออกไป แม้แต่เจ้าสำนักฟ้าดินผู้ทรงพลังที่น่าสะพรึงกลัวและผู้อาวุโสกลุ่มหนึ่งก็ยังถูกพัดพาไปด้วย โดยมีเลือดไหลออกมาจากปากของพวกเขา อย่างไรก็ตามไม่มีใครกล้าบ่นเลยแม้ว่าพวกเขาเกือบจะตายด้วยแรงกดดันอันทรงพลัง แต่พวกเขาก็รู้สึกหวาดกลัวกับมังกรทองตัวน้อยในน้ำแข็งมากกว่า เพราะเจ้าสำนักฟ้าดินรู้ว่ามังกรทองตัวนี้เกี่ยวข้องกับการกลับชาติมาเกิดของราชาเทพ สิ่งที่เขากลัวคือเทียนอ้าวที่กำลังจะกลับชาติมาเกิดเป็นราชาเทพ ในขณะนี้มังกรสีทองตัวน้อยในน้ำแข็งก็กลายเป็นมังกรตัวใหญ่ ลอยอยู่เหนือสนามจากนั้นมุ่งหน้าไปยังเทียนอ้าวบนพื้นโดยตรง ทันใดนั้นทุกคนก็อ้าปากค้างเดิมทีพวกเขาคิดว่ามังกรทองจะตรงไปยังสวรรค์ทั้งเก้าแต่ในท้ายที่สุดมันก็ตรงเข้าไปในร่างของเทียนอ้าว พวกเขานึกไม่ถึงเลยว่ามังกรตัวใหญ่เช่นนี้จะหายเข้าไปในร่างของเทียนอ้าวได้ ก่อนที่ใครจะทันโต้ตอบเทียนอ้าวก็ลุกขึ้นยืนจากพื้นราวกับว่าเขาได้กลับสู่ความรุ่งโรจน์ดังเดิมแล้ว เทียนอ้าวในขณะนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกถึงความเป็นอมตะราวกับว่าเขาเป็นเทพเจ้าจากสวรรค์ทั้งเก้ายังไงอย่างนั้น ทุกคนตกตะลึงพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าหลังจากนิมิตเกี่ยวกับสวรรค์และโลกครั้งก่อน เทียนอ้าวจะกลับมามีชีวิตอีกครั้งและดูอ่อนกว่าวัยอีกต่างหาก ในขณะนี้พวกเขาตระหนักได้ว่านิมิตก่อนหน้านี้ทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเทียนอ้าว ในเวลานี้ไม่มีใครคิดว่าเทียนอ้าวไร้ประโยชน์อีกต่อไปผู้คนบางคนที่เยาะเย้ยเทียนอ้าวก็กลัวตายทันที ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในการกลับชาติมาเกิดของราชาเทพ เจ้าสำนักฟ้าดินรู้สึกตื่นเต้นและโค้งคำนับต่อเทียนอ้าวอย่างศรัทธา เขาไม่เคยคิดฝันว่าเทียนอ้าวลูกชายแปลกๆของเขาจะกลายเป็นราชาเทพที่กลับชาติมาเกิด หวือวิว ทันใดนั้นก็มีเสียงที่แหลมคมและรุนแรงดังขึ้น เมื่อทุกคนเงยหน้าขึ้นและมองไปยังแหล่งที่มาของเสียง พวกเขาก็ตกใจเมื่อพบว่ามันมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์ของสำนักฟ้าดิน ดาบเทียนตี้ เห็นเพียงดาบเทียนตี้บินออกจากถ้ำด้วยอากาศที่บางเบา และในไม่ช้าก็ตกไปอยู่ในมือของเทียนอ้าว บทที่ 3056 ทุกคนลุกขึ้น เทียนอ้าวพูดอย่างใจเย็น เมื่อได้ยินคำสั่งเจ้าสำนักฟ้าดินและทุกคนก็ยืนขึ้นทีละคน เทียนอ้าวหันหลังกลับแล้วเดินไปที่ถ้ำ ที่ลานสำนักเจ้าสำนักฟ้าดินอธิบายให้ทุกคนฟังอย่างตื่นเต้นเกี่ยวกับบันทึกการกลับชาติมาเกิดของราชาเทพ อีกด้านขณะนี้อยู่ในถ้ำแห่งโลกใหม่ พี่หยางดูเหมือนจะอายุน้อยลงอีกแล้ว โมชิงจู่อุทาน สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ในน้ำแข็งในเวลานี้คือการปรากฏตัวของเทียนอ้าวหลังจากการกลับชาติมาเกิดของราชาเทพ ในเวลาเดียวกันหยางเฉินก็หน้าตาเป็นแบบนี้เช่นกันในเวลานี้ บูม ทันทีที่โมชิงจู่พูดจบก่อนที่ทุกคนจะมองดูใกล้ๆพวกเขาก็ถูกพัดพาไปด้วยรัศมีอันน่าสะพรึงกลัว พวกเขาอ่อนแอมากจนเกือบจะถูกสังหารโดยออร่าที่ครอบงำนี้ เมื่อพวกเขามองไปที่หยางเฉินที่แช่แข็ง ชั้นน้ำแข็งก็หายไปและใบหน้าที่ไม่คุ้นเคยก็กลับมาเป็นรูปลักษณ์ดั้งเดิมของหยางเฉิน ทันใดนั้นทุกคนก็รู้สึกมีความสุขและรีบวิ่งไปอยู่ข้างๆหยางเฉิน พี่หยางตื่นแล้วเหรอ อาจารย์อาจารย์ คุณหยาง ทุกคนร้องเรียกหยางเฉินเสียงดัง หลังจากนั้นไม่นานหยางเฉินก็ค่อยๆลืมตาขึ้น เมื่อมองดูผู้คนตรงหน้าเขาก็มีสีหน้าสับสนเห็นได้ชัดว่าร่างกายนี้คุ้นเคยกับตัวตนของเทียนอ้าวมานานแล้วหลังจากกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง เขาก็ไม่สามารถโต้ตอบได้สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นหยางเฉินก็หลับตาลงอีกครั้งและฉากก่อนหน้านี้ในโลกสมัยก่อนนั้นก็แวบขึ้นมาในใจของเขาอย่างรวดเร็ว ถูกต้อง เป็นเวลานานแล้วที่จะมีชายที่มีความสามารถโดดเด่นเช่นเจ้า เจ้าผ่านการทดสอบและได้รับมรดกของข้าแล้ว ข้าได้มอบพลังของฉันให้กับดาบเทียนตี้ และในแต่ละโลงศพทั้ง 30 โลงนั้นมีอาวุธอาถรรพ์ที่แตกต่างกัน ภายในอาวุธอาถรรพ์แต่ละอันพลังงานที่ได้รับมีของราชาเทพและผู้แข็งแกร่งอีก 29 คน เฉพาะผู้ที่มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติที่จะได้รับการยอมรับจากความสามารถนั้น เสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นในใจของหยางเฉิน หยางเฉินได้ยินทันทีนี่คือเสียงของเทียนอ้าว ในเวลานี้ดาบบุตรแห่งสวรรค์ที่ฝังอยู่ในร่องของก้อนหินมีแสงสีทองโผล่ออกมาจากดาบ ดูน่ากลัวกว่าเดิมขึ้นไปอีก หยางเฉินตอบสนองอย่างรวดเร็วและตกตะลึง นี่ ฉันได้รับมรดกจากราชาเทพปรากฏว่าโลกก่อนหน้านี้กำลังทดสอบความเพียรของฉันเช่นกัน หยางเฉินมีคำถามมากมายในใจที่เขาต้องการถามเทียนอ้าวหลายครั้ง ผู้อาวุโสผู้อาวุโสครับ ส่งผลให้เสียงของเทียนอ้าวไม่เคยตอบสนองอีกเลย ดินแดนใต้ฝ่าเท้าของฉันอาจเป็นสำนักฟ้าดิน เมื่อหลายพันปีก่อนแต่ไม่มีบ่อน้ำให้ทดสอบความสามารถในวิถีบูแต่ถ้ำยังคงได้รับการอนุรักษ์ไว้ ผู้อาวุโสทุกคนของสำนักฟ้าดินมีความแข็งแกร่งที่โดดเด่นและสามารถได้รับพลังงานของพวกเขา ผู้แข็งแกร่งที่ใช้อาวุธอาถรรพ์จะเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน ฉันเคยเห็นพวกเขาในสำนักฟ้าดินมา60 ปีแล้ว พลังและความน่าหวาดกลัวของพวกเขาอยู่นอกเหนือจินตนาการของฉันมาก ฉันแค่ไม่รู้ว่าระดับวิถีบูจะเหมือนกับผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณบนหรือเปล่า หรือมันเกินกว่าผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณบน ในเวลานี้มีความคิดมากมายในใจของเขา เขารู้โดยธรรมชาติว่าผู้ฝึกตนที่ทรงพลังของสำนักฟ้าดิน นั้นน่ากลัวมากเขาคงจะกังวลมากหากผู้แข็งแกร่งในโลกบูโบราณบน มีความที่น่าสะพรึงกลัวเหมือนกัน ท้ายที่สุดแล้วศิษย์ที่มีระดับวิถีบูต่ำที่สุดในสำนักฟ้าดินยังไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถจัดการได้ในตอนนี้ ในขณะนี้หม่าชาวเห็นว่าหยางเฉินสับสนเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะพูดเบาๆ พี่เฉินคุณ ตื่นแล้วเหรอ พูดอะไรได้ไหม